ชาตินี้หนอน้องขอทำใจ เพราะฮักที่อายทำลายเผาหัวใจต่อหน้าต่อตา ถึงอายมีเมียบอกขอเคลียร์ต่อเสียงคำด่าเวรกรรมที่อายทำมา ทางน้องบ่เคยสนใจ เอื้อนนางสิขอเป็นคนพาย บุญของเขาบ่หลายไปบ่ได้ต้องลาห่าง คันโตชายเหมือนหมางจนนางน้องซึมเซอโอ้ยคราวนี้ อยู่บ่เป็น เด้นอ โอ้ โอ้ยนี่นอ หากของน้องต้องหล่น เพียงคนจนที่ยังผ่านบ่ได้ ขอแค่ทำใจ ผ่านผู้ชายที่ทำกับน้อง ความผิดของอายมันไม่ใช่จะร่วมต่อสอง ถ้าอายต่อรองคิดจะฟ้องเชิญตามสบายใจนางต้องแพ้พ่ายมามากเพราะความรักมันบั่นทอนหัวใจ แลกด้วยเงื่อนไขขอพักใจกับเธอคนนั้น น้องขอหลีกห่างแยกทางสิบอกไปขวางกัน รักแรกที่เคยคบกัน จบแล้วต่อกันอย่าสร้างกรรมเลยชาย บุญนางพายคงบ่หอจากหน่อยทนเสียใจเศร้าส้อยบ่วางได้ย้อนคิดถึง เคยหวานซึ่งก็เป็นโตแทนคนเป็นแฟนที่ใกล้ชิดลิขิตผมถึกตานา ฝากกับคนใจดำทุกสิ่งที่ทำน้องบ่เคยหัวซา มีเมียน้อยน้องบ่ตบให้เป็นบาปหรอกนะ สิ่งที่แล้วมาถือเสียว่าให้ทั้งสองคืนเคลง พอแล้วความรักบ่ขอจมปักจะหยุดพักใจตัวเองคันว่าอายแนมหน้าบ่เห็น คงไม่จำเป็นฮักกับน้องอีกนะแฟน สายแน่นนั้นดึงแล้วบ่คืน ยอมสะอื้นเรียบร้อย ละลางหาทางหนี ถึงวันนี้น้องขอทำใจ
บุญบ่พอดอกชาย
อย่าห่วงนางเอ้ยเด้ออ้าย <laughs>